ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ ในช่วงเวลาของ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้ รายการสาระดีๆยามบ่ายนะคะ อนุมาเชเศษอยู่กับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับเรื่องราวดีๆที่จะนำเสนอนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่จะทำให้เราได้สาระประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในยุคที่แหม เอ่อ มีโรคภัยอะไรต่างๆนานามากมายแวดล้อมชีวิตเหลือเกินค่ะและสำหรับในกลุ่มนี้นะคะ น้องนักศึกษานะคะ ก็จะได้มานำเสนอนะคะ เรื่องของโรคที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้อง จับตามองดูเหมือนกันนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันก็มักจะได้ยินข่าวประปรายนะคะ เรื่องของโรคต่างๆนะ ที่น้องเขาจะนำเสนอกลุ่มนี้นำเสนอสามโรคด้วยกันนะคะ ส่วนจะเป็นโรคอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเข้ามาพูดให้ฟังกันดีกว่า ก่อนอื่นให้น้องเขาได้แนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาสมจิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อวาดค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปริฉัตร วงศางาม ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมรพัฒน์โพคงชื่อเล่นชื่อปอค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีค่ะ
ค่ะ น้องนักศึกษาจากสาขาวิชาการบัญชีนะคะ เมื่อกี้ที่พี่ต่อเกริ่นๆไปนะคะ ว่าแม่จะมาคุยเรื่องโรคที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนโรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โรคนู่นนั่นไข้เลือดออกอะไรนะ แต่ว่าเรื่องที่จะนำมาคุยนี่เป็นโรคที่ เอ่อ ที่จริงก็มีมานานเนาะ เคยได้ยินมานานเพียงแต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงนะคะ นั่นก็คือโรคอะไรกันบ้างจ๊ะ
อ่าโรคแรกนะคะจะเป็นโรคไข้หูดับเคยได้ยินไหมคะ
เคยเคยเคย มันจะมีพวกที่ชอบกินลาบหมูดิบอ่ะ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับ
อ่ากิน เออ กินเสร็จแล้วเขาบอกว่ากิน กินถ้าเกิดมันมีเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะทำให้หูดับเนี่ย มีรุ่นพี่อยู่คนนึงนี่ถึงขั้นต้องควักลูกตาออกเลยนะคะ เพราะว่าโรคนี้นะคะ ไข้หูดับเนี่ยก็เลย อุ๊ย ตายแล้ววันนี้พูดเรื่องนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะโรคไข้หูดับค่ะคือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะซึ่งสามารถติดต่อจากหมูสู่คนได้โดยเฉพาะ จากการกินหมูดิบหรือหมูปรุงไม่สุกค่ะ
ค่ะ พวกกินหมูดิบหมู เอ่อ ที่แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะก้อย <laughs> ก้อยซ่าเซอร์เออลาบซ่าอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ก้อยลาบดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดิบๆเนี่ย สุกๆดิบๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่า Streptococcus suis นี่ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
ก็จะเข้าสู่ร่างกายทำให้เป็นโรคไข้หูดับได้นะคะ แล้วสาเหตุของมันมีอะไรอีกบ้างคะ
สาเหตุคือโรคโรคนี้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มักติดต่อจากการ บริโภคเนื้อหมูหรือเลือดหมูที่ปรุงสุกๆดิบๆอะค่ะ หรือสัมผัสกับหมูที่ติดเชื้อผ่านทางบาดแผล รอยถลอกหรือเยื่อบุตาค่ะ แต่สาเหตุรายละเอียดคือการรับประทานหมูสุกๆดิบๆเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ สรุปคือไอ้พวกที่ชอบกินของดิบนะคะ ต้องระวังนะคะ
ใช่ค่ะ
ไอ้เชื้อนี้เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ปนอยู่กับไอ้สุกๆดิบๆที่เรากินนี่แหละนะคะ แล้วก็เข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ ไอ้ตัวเชื้อ Streptococcus suis นี่ค่ะ มันจะเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้จากทางไหนบ้างนะคะ นอกจากการกินหมูดิบเนี่ยค่ะ
ก็จะผ่านทางเดินหายใจค่ะ แล้วก็เลือดของหมูที่ป่วยสามารถติดต่อสู่คนได้จากการรับประทานเนื้อหมูสุกแล้วก็ดิบ
อืม
ติดเชื้อผ่านทางบาดแผลรอยถลอกค่ะ
อ๋อ นะคะ เห็นไหมคะว่าการไปสัมผัสหมูที่ติดเชื้อก็ทำให้เราเนี่ยติดเชื้อโรคนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
การสัมผัสสารคัดหลั่งของหมูนะ น้ำลาย น้ำลายหมูที่เป็นโรคนะคะ ถ้าเราไปโดนนะคะ แล้วเราก็แบบไม่รู้ว่ามาใส่ปาก <laughs> เข้าสู่ร่างกายไปนะ ก็ทำให้ติดโรคได้นะคะ ไข้หูดับนะคะ ที่เกิดจากการติดเชื้อ Streptococcus suis เนี่ยค่ะ แล้วในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อาการของโรคนี่ล่ะคะ เอ่อ ผลที่เกิดจากโรคนี่ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
อาการของโรคค่ะจะมีไข้สูง ผู้ป่วยเขาจะมีไข้สูงอย่างเฉียบพลัน
ค่ะ
ปวดเมื่อยตามตัว ก็จะตามข้อและกล้ามเนื้อค่ะ ปวดศีรษะรุนแรง และอาจมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนได้เลยนะคะ
อืม นะคะ อ่า มีอาการแบบไข้สูง สูงปรี๊ดเลยนะคะ แล้วก็ปวดหัวมากๆ มากๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอาการที่ เอ่อ สังเกตได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งของไข้หูดับนะคะ บอกว่าจะมีอาการแบบแบบคอจะแข็งๆอ่ะ เออ เคลื่อนไหวลำบากด้วยนะคะ แล้วก็การได้ยินก็จะบกพร่องนะคะ อาจจะ เอ่อเหมือนกับไม่ได้ยินอ่ะ เหมือนหูหนวกไง หู เขาถึงเรียกหูดับไง
ใช่ค่ะ
เอ่อ นะคะ หูดับแบบเฉียบพลันเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทรงตัวก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ อาจจะมีปัญหาในการทรงตัวนะคะ อาจจะมีแบบเดินเดินเซเซนะคะ ยืนยังเซนะคะ ยืนยังเซ อาจจะมีรอยจ้ำเลือดตามเนื้อตามตัว และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอาการของไข้หูดับก็คือจะรู้สึกอ่อนเพลียแล้วก็ซึมซึมอยู่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการของเอ่อโรคไข้หูดับเนี่ยนะคะ ที่พอจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ มีในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นอาการระยะยาวค่ะ ก็จะสูญเสียการได้ยินเลยนะคะ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบ บ่อยและรุนแรงที่สุด คือการสูญเสียการได้ยิน ซึ่งอาจเป็นแบบถาวรเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเชื้อลุกลามไปถึงหูชั้นในค่ะ
อืม ก็คือหูหนวกไปเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ เชื้อเชื้อเนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อหุ้มสมอง ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาทางระบบประสาทอื่นๆได้ค่ะ การติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ในบางกรณีนี่เชื้ออาจเข้าสู่กระแสเลือดและทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรง ซึ่งอาจถึง ชีวิตได้ค่ะ แล้วก็ความพิการ การติดเชื้อในระบบประสาททำให้เกิดความพิการ เช่น สูญเสียการทรงตัว หรือการทำงานของระบบประสาทอื่นๆ ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้นี่ก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยไข้สูงปวดศีรษะเวียนหัวอาเจียนปวดข้อนะคะ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นโรคไข้หูดับเนี่ย ก็อย่างเช่นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหมูนะคะ อย่างเช่นเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะคะ ผู้ที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์นะคะ ผู้ที่ชำแหละเนื้อหมูนะคะ สัตวบาล สัตวแพทย์นะคะ รวมถึงเนี่ยที่สำคัญเลยคือคนที่ชอบรับทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะ ลาบหมูดิบนะคะ เขาถึงบอกว่าถ้าจะกินลาบดิบนี่ให้กินลาบควายนะ <laughs> ถึงจะเด็ดนะ เพราะว่าถ้ากินลาบควายดิบนะหูไม่ดับนะ แต่ถ้าลาบหมูดิบเนี่ยเสียงหูดับนะคะ รวมถึงหมูทะด้วยนะ หมูกระทะด้วยนะ เออ กินหมูกระทะแล้วก็ เอ่อ เอาตะเกียบไปจิ้มแล้วก็ เอ่อ ใส่ปากนะคะ หมูยังดิบอยู่นะ ชาบูที่ลวกไม่สุกอะไรพวกนี้นะคะ รวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ พวกเบาหวาน พวกไตนะ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงถ้าหากว่าติดเชื้อนะคะ สเตปโตคอคคัสซูอิส ที่จะทำให้เกิดโรคไข้หูดับนี่แหละ แต่ทีนี้นะคะ เราก็มีวิธีป้องกันใช่ไหมคะ วิธีป้องกันน่ะเราจะป้องกันยังไงบ้างคะ
การป้องกันนะคะ หลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อหมูและผลิตภัณฑ์จากหมูที่ดิบค่ะ เช่น ลาบลู่หมูหมักดิบ ก้อยหมูค่ะ แยกอุปกรณ์ที่ใช้ รับประทานอาหาร เช่น ตะเกียบ ช้อนส้อมที่ ใช้กับหมูไม่สุกค่ะ เลือกบริโภคเนื้อหมูที่มาจากแหล่งผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน หมูที่ผ่านการตรวจสอบจากกรมปศุสัตว์ ปลอดจากเชื้อโรคค่ะ ไม่ใช้เขียงหมูดิบในการหั่นอาหารอื่นๆที่รับประทานโดยไม่ปรุงสุก เพิ่ม เช่น ผักสดผลไม้หรืออาหารอื่นที่ปรุงสุกแล้ว เพราะจะทำให้มีการปนเปื้อนเชื้อโรคค่ะ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ก้อนก่อนและหลังสัมผัสเนื้อหมูค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับหมูที่ป่วยหรือตาย หากจำเป็นต้องสัมผัสควรสวมถุงมือและหน้ากากอนามัยค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูควรหมั่นสังเกตอาการของหมู หากพบหมูที่มีอาการป่วย ควรแยกหมูออกจากฝูงและแจ้งกรมปศุสัตว์ในพื้นที่ให้ทราบค่ะ
ทางที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยค่ะหลีกเลี่ยงที่จะกินเอ่ออะไรที่มันสุกๆดิบๆนะคะหรือว่าเนี่ยของดิบนะคะเพราะว่าเสี่ยงที่จะทำให้ติดโรคนะคะแล้วก็เกิดโรคนะคะไข้หูดับได้อันตรายเหมือนกันนะคะอย่างที่ดิฉันบอกนะคะว่าเคยมีรุ่นพี่และเท่าที่ทราบเนี่ย กิน เนี่ยค่ะหมูดิบนี่แหละแล้วก็เป็นไข้หูดับนะคะสุดท้ายก็คือมันลามไปที่ลูกตาได้ยังไงก็ไม่รู้ต้องควักลูกตาออกข้างหนึ่งแล้วหูก็เสียไปข้างหนึ่งเลยดังนั้นนะคะถ้าจะกินลาบนะคะ ลาบสุกนะ จะปลอดภัยที่สุดนะคะดิฉันเองก็ชอบลาบเหมือนกันนะคะแล้วก็เลือกที่จะกินลาบสุกนะเพราะลาบดิบไม่ไหวเลือดแดงเถือกนะไม่ไหวเลยนะโรคอีกโรคนึงค่ะคุณผู้ฟังขาซึ่งอาจจะพอเคยได้ยินกันบ้างนะคะเวลาที่มีข่าวจากต่างประเทศนะคะที่พบการระบาดของโรคชนิดนี้นะคะแต่มันไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ไม่เหมือนกับโรค หวัดทั่วๆไปนะไข้เลือดออกหรือว่าโควิดที่ บ้านเราเป็นกันเยอะนะคะเพราะว่า เมื่อกี้ก็คุยกับน้องเขาหลังไมค์ว่าน้องบอกว่าหนูไม่เคยได้ยินเลยค่ะนะพี่ก็เคยได้ยินมานิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าบ้านเราอาจจะเป็นไม่เยอะดีละที่มันเป็นไม่เยอะ ถ้าระบาดมาบ้านเราเยอะๆเหมือนอย่างโควิดนี่แบบโอ้โห มหันตภัยเลยนะคะมาพบกับโรคอีกโรคหนึ่งนะคะที่คุยมาตั้งนานนะคะก็ไม่ได้เฉลยสักทีนะก็คือโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะคะ Zika virus infection ค่ะเชิญน้องได้นำเสนอถึงเรื่องราวของโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านี้ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสซิก้า ซึ่งเป็นไวรัสในตระกูลฟลาวิไวรัสเช่นเดียวกับไวรัสไข้เลือดออก ไข้เหลือง และไวรัสเวสต์ไนล์โรคนี้ส่วนใหญ่มักมีอาการไม่รุนแรงค่ะ แต่มีความเสี่ยงร้ายแรงโดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ เพราะอาจทำให้ทารกที่เกิดมาพิการได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นโรคไวรัสซิก้านะคะมันก็อาจจะคล้ายๆกับโรคไข้หวัดทั่วๆไปนะคะแต่มันจะน่ากลัวตรงที่ถ้าคนที่ท้องอยู่เนาะ ติดโรคนี้นะคะอาจจะทำให้น้องน้อยที่เกิดมาเนี่ยพิการได้นะคะแล้วสาเหตุของโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านี้นะคะมีสาเหตุมาจากอะไรเอ่ย
ค่ะมีหลายสาเหตุนะคะ เช่นการถูกยุงลายที่ติดเชื้อกัด การถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกในระหว่างที่ตั้งครรภ์ค่ะ การมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ติดเชื้อ แล้วก็ การถ่ายเลือดหรือปลูกถ่ายอวัยวะ แต่อันนี้จะพบได้น้อยค่ะ
อืมนะคะ ที่สำคัญสำคัญก็คือยุงลายที่ติดเชื้อกัดนี่แหละ ยุงลายนี่แม่นอกจากจะไข้เลือดออกเนาะแล้วก็โรคอื่นๆก็ซิก้าที่เกิดจากยุงลายได้เหมือนกันเนี่ยนะคะน่ากลัวจังเลยนะคะ แล้วโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะคะมันจะส่งผลกระทบหรือว่ามันมีมีอาการอะไรกับร่างกายเราได้บ้างคะ
อาการระยะสั้นนะคะจะมีไข้ต่ำๆเลยค่ะ แล้วก็ผื่นตามร่างกาย ปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ ตาแดงเยื่อตาอักเสบ มีอ่อนเพลีย แต่ว่าอาการมักจะหายภายใน สองถึงเจ็ด วันค่ะ ไม่รุนแรงในคนค่ะ
อ๋อถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ใช่คนท้องนะคะก็อาจจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่อย่างที่บอกนะคะถ้าท้องเนี่ยถึงจะอันตรายไปถึงน้องที่อยู่ในท้องด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนของผลกระทบของการติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยค่ะในระยะยาวนะคะจะมีอะไรบ้างคะ
ในหญิงตั้งครรภ์อาจทำให้ทารกมีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด เช่น ศีรษะเล็ก ความผิดปกติของสมอง พัฒนาการล่าช้า ในผู้ใหญ่บางรายจะเสี่ยงต่อภาวะทางระบบประสาทเลยค่ะพี่ต่อ
อืมนะคะเอ่ออย่างที่น้องเขาบอกนะคะว่าแม่สำหรับทารกนี่น่ากลัวมากๆเลยถ้าหากว่าเอ่อคุณแม่ที่กำลังท้องอยู่ติดเชื้อไวรัสซิก้านี้นะคะแล้วกลุ่มเสี่ยงนะคะกลุ่มเสี่ยงของโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะคะมีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มเสี่ยงหลักเลยนะคะ คือสตรีตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากหากติดเชื้อไวรัสซิก้าอาจส่งผลกระทบต่อเด็กในครรภ์ทำให้เกิดภาวะศีรษะเล็ก หรือมีความผิดปกติต่างๆได้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการไข้ ออกผื่น ตาแดง ปวดข้อ หรือมีอาการสงสัยว่าอาจเป็นโรคไวรัสซิก้านะคะ และผู้ป่วยที่มีอาการปลายประสาทอักเสบ ก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคนี้ด้วยค่ะ
อืมนะคะกลุ่มเสี่ยงหลักๆก็คือคนที่กำลังมีน้องอยู่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ตั้งครรภ์นะคะ <laughs> หรือว่ากำลังท้องอยู่ก็อย่าไป ในที่ที่ยุงเยอะๆนะคะหรือว่าเสี่ยงมีความเสี่ยงอื่นๆนะคะเพราะว่าถ้าติดเชื้อมาอันตรายจริงๆในส่วนของการป้องกันนะคะเราจะมีวิธีการป้องกันได้ยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ใช้ยากันยุงค่ะ
อืม
แล้วก็สวมเสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกาย ใช้มุ้งกันยุง แล้วก็กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เช่นน้ำขังค่ะ
อืม
เลี่ยงเดินทางไปพื้นที่ระบาดโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยอย่างเช่นการใช้ถุงยางอนามัยค่ะแล้วก็เฝ้าระวังสุขภาพหลังเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงค่ะพี่ต่อ
อืมใช่ มันจะมีเอ่อที่เราอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆทั้งข่าวต่างประเทศบ้างว่าเออมีการแพร่ระบาดของไวรัสซิก้าตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องไปจะไปหาไปนะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องไปในจุดนั้นนะคะ เอาตัวให้ห่างจากจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ ที่สำคัญก็ขออย่าให้มันระบาดเข้ามาในบ้านเราเยอะๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถึงแม้มันจะไม่อันตรายสำหรับคนทั่วไป แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะระบาดไปถึงคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากๆ คือคนที่ท้องหรือเปล่าเงี้ยเนาะค่ะนี่ก็เป็นความน่ากลัวนะคะของโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยค่ะที่วันนี้ได้นำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะส่วนโรคสุดท้ายค่ะโรคนี้นี่เหมือนจะคุ้นเข้ามาสักนิดนึงนะคะเพราะรู้สึกว่าจะเป็นพี่น้องกับโรคไข้เลือดออกอันนี้คือในความเข้าใจดิฉันนะคะแต่เดี๋ยวถ้าอยากจะเข้าใจยิ่งขึ้นเราต้องมาฟังน้องเขาได้นำเสนอกันกับโรคชิคุนกุนย่านะคะชิคุนกุนย่าค่ะจะ เป็นโรคอะไรนะคือโรคอะไรนะแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรเราจะมีอาการยังไงป้องกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราให้น้องเขาได้พูดให้เราได้ฟังกันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะโรคชิคุนกุนย่านะคะหรือที่รู้จักกันในชื่อโรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสชิคุนกุนย่าโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะพี่ต่อพอทราบไหมคะว่าคำว่าชิคุนกุนย่ามาจากภาษาอะไรคะ
อันนี้เชื่อไหมตอนแรกพี่ตอบว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะมันเหมือนชิคุนคุเนะคุเนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เข้าใจว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นมาตลอดเลยนะ แล้วมันเดี๋ยวนี้ชิคุคิเนะอะไรอ่ะเออ ค่ะมันมาจากภาษาอะไรคะ
มาจากภาษาคีมัคคอนเดค่ะในประเทศแทนซาเนียมีความหมายว่าสิ่งที่โค้งงอนั่นเองค่ะซึ่งสื่อถึงอาการปวดข้ออย่างรุนแรงที่ทำให้เกิด อาการตัวงอค่ะ
อ๋อคือมันปวดปวดปวดจนแบบตัวงอไปเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชิคุนกุนย่าภาษาคิมักคอนเด <laughs> นึกว่าภาษาญี่ปุ่นมาตลอดเลยนะเนี่ยตายแล้วที่ถ้าไม่ได้คุยกับน้องก่อนนี่พี่จะไม่รู้เลยนะเออก็อย่าคิดว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะเนี่ยค่ะแล้วสาเหตุของโรคชิคุนกุนย่านี่นะคะเกิดจากอะไรเอ่ย
การติดเชื้อไวรัสชิคุนกุนย่านะคะซึ่งเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสที่แพร่กระจายผ่านยุงลายโดยเฉพาะยุงลายบ้านและยุงลายสวนค่ะการติดเชื้อเกิดขึ้นเมื่อยุงลายที่มีเชื้อกัดคนแล้วเชื้อไวรัสที่จะเข้าสู่กระแสเลือดของผู้ที่ถูกกัดค่ะ
อ๋อ ก็คล้ายๆกับไข้เลือดออกนะคะ แต่ว่าไอ้ไข้เลือดออกมันจะเป็นไวรัสอีกตัวหนึ่งอะ แต่อันเนี้ยมันเป็นไวรัสชิคุนกุนย่านะคะนะ แล้วมันก็มากัดเราแทนที่เราจะเป็นไข้เลือดออกนะ แล้วก็มีทางเลือกอีกทางเลือกนึงคือเป็นชิคุนกุนย่าแทนนะคะ แต่เกิดจากการที่ถูกยุงลายกัดนั่นเองค่ะนะคะ แล้วจะมีอาการอะไรบ้างคะสำหรับคนที่ติดเชื้อไวรัสชิคุนกุนย่าเนี่ยค่ะ
อาการระยะสั้นนะคะ ผู้ป่วยจะมีไข้สูงอย่างรวดเร็ว อาจสูงถึง สี่สิบ องศาค่ะ มีอาการปวดข้อ อาการปวดข้อเป็นลักษณะเด่นของโรคเลยค่ะ โดยเฉพาะข้อเล็กๆ เช่น ข้อมือ ข้อเท้า และข้อต่อของแขนและขานะคะ แล้วก็มีการปวดกล้ามเนื้อค่ะ ผู้ป่วยอาจจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อร่วมด้วย มีผื่น อาจจะมีผื่นแดงขึ้นตามลำตัว เช่น แขนหรือขา มีอาการอ่อนเพลีย ผู้ป่วยมักรู้สึกอ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย อาการตาแดง อาจจะมีอาการตาแดงร่วมด้วยค่ะพี่ต่อ
อ๋อ นะคะ เอ่อ สังเกตง่ายๆก็คือมันต้องมีไข้ด้วยนะคะ แล้วก็จะนอกจากเป็นไข้แล้วเนี่ย ก็จะปวดข้อปวดตามข้อนะ ข้อมือข้อเท้านะคะ ข้อต่อของแขนและขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไข้ไม่มีนะ แต่ปวดคอบ่าไหล่หรือว่าปวดเข่าเนี่ยอาจจะข้อเข่าเสื่อมเกิดจากอายุนะคะ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับไวรัสชิคุนกุนย่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ อาจจะมีปวดกล้ามเนื้อด้วย มีผื่นด้วยนะคะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการที่เราพอจะสังเกตได้ค่ะ ส่วนอาการที่มันอาจจะมากกว่า การเป็นไข้ทั่วๆไปที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันจะมีอาการอะไรอีกบ้างคะ
อาการปวดข้อเรื้อรังค่ะ
อืม
อาการปวดข้ออาจจะคงอยู่เป็นเวลานานหลายเดือนหรือเป็นปีนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ข้ออักเสบ ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการข้ออักเสบเรื้อรัง ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาท เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ สมองอักเสบ อาการชัก หรือมีอาการภาวะแทรกซ้อนทางตา เช่น ม่านตาอักเสบ จอประสาทตาอักเสบ หรือภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบค่ะ
เห็นไหมคะ นอกจากจะมีอาการที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆแล้วเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบกับสุขภาพในระยะยาวของเราอีกด้วย อย่างเช่นปวดข้อแล้วเนี่ยมันไม่ได้ปวดแล้วหายไข้มันหายปวดข้อไปเลย อาจจะปวดยาวๆปวดเรื้อรังนะคะ หรืออาจจะทำให้ กลายเป็นข้ออักเสบไปนะคะ ทีนี้กลุ่มเสี่ยงนะคะ จะมีคนกลุ่มไหนบ้างที่เสี่ยงที่จะ เป็นโรคชิคุนกุนย่าเนี่ยค่ะ
กลุ่มเสี่ยงของโรคชิคุนกุนย่านะคะ ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค นักเดินทางที่ไปยังพื้นที่ที่มีโรคระบาด เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจค่ะ
ค่ะ ถ้าใครที่ ไม่อยากจะเสี่ยงนะคะก็ต้องพยายามนะคะไม่ไปในพื้นที่ที่มีการระบาดนะคะรวมถึงต้องคอยดูแลเด็กเล็กผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวด้วยนะคะให้ห่างไกลจากพื้นที่ที่มียุงเยอะแล้วก็ระวังไม่ให้โดนยุงกัดค่ะทีนี้ในส่วนของวิธีการป้องกันนะคะเราจะป้องกันโรคชิคุนกุนย่ากันได้ยังไงบ้างเอ่ย
แนะนำเลยนะคะ ให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง แหล่งน้ำขังรอบบ้าน เพื่อลดจำนวนยุงค่ะ ใช้สารไล่ยุงที่มีส่วนผสมของ ดี ไอ อาร์ สามห้าสามห้า หรืออิคาริดินค่ะ ทาผิวหนังหรือพ่นบนเสื้อผ้า สวมเสื้อผ้าที่มิดชิด สวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว เพื่อลดการถูกยุงกัด ใช้มุ้งลวดหรือมุ้งที่เคลือบสารฆ่าแมลงเพื่อป้องกันยุงกัดเวลานอนค่ะ
นะคะก็คล้ายๆกับโรคไข้เลือดออกนะคะที่เรารู้รู้จักกันดีก็คืออย่าให้โดนยุงกัดก็แล้วกันเนาะเพราะถ้ายุงกัดเราก็ไม่รู้แหละว่าเราจะเป็น ไข้ชนิดไหนนะคะจะเป็นไข้เลือดออกนะคะหรือว่าไข้ที่คุณกุนย่านะคะหรือว่าอาจจะไม่เป็นอะไรเลยนี่ก็แล้วแต่นะคะแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดในที่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยได้ข่าวว่าเฮ้ยบ้านนี้เป็นที่คุณกุนย่าเราก็อย่าไปใกล้นะ <laughs> อย่าไปใกล้แล้วก็ต้องคอยระมัดระวังรอบๆบ้านด้วยอะไรที่มันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะก็ดูแลกำจัดให้เรียบร้อยนะคะจะได้ห่างไกลนะคะหายห่วงจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคที่คุณกุญย่านะคะหรือว่าไข้ปวดข้อนั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านนะคะที่มา นำเสนอนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่แต่อย่าลืมนะคะว่าโรคพวกเนี้ยมันอาจจะมาใกล้ๆตัวเราก็เป็นได้ทั้งโรคไข้หูดับนะคะ โรคติดเชื้อจากไวรัสซิก้ารวมถึงโรคที่คุณกุญย่าเนี่ยค่ะสำหรับในกลุ่มนี้นะคะก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะเดี๋ยวอยู่ด้วยกันต่อ <laughs> คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะแล้วสามารถรับฟังนะย้อนหลังได้นะคะทุกๆเรื่องราวของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ได้ทาง YouTube นะคะ PayapRadio ค่ะหรือว่า Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal